มาครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านโฟกุกุนะ ที่เซ็นทรัลพระราม2อะไรเงี้ยจะมาลองกินร้านอาหาร ญี่ปุ่นนะ เป็นพวก à la carte นะผมยังไม่เคยกินเลยร้านเนี้ยเดี๋ยวมาดูเมนูกัน ราคาก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะ มาดูเมนูกัน โอ้ นี่ราคาก็ ไม่แพงนะครับ นี่ดูเมนูกันโอ้ เนื้อพรีเมียมพิเศษ ยำแซลมอนอุ้ย ซาซิมิยำไทยโอ้อันนี้น่ากินครับ เดี๋ยวลองสั่งดูนะเนี่ย น่ากินเลยอ่ะ ปิดการขายโอ้อะไรปิดการขายเยอะจัง โอ้นี่เนื้อ แกงกะหรี่โอ้แกงกะหรี่ก็น่ากินนะพี่น้อง น่ากินทุกอย่างเลยแซลมอน อันนี้มาเป็นปลาละ แซลมอน น่ากินทั้งนั้นเลยเดี๋ยวขออนุญาตสั่งเมนูกันนะพี่น้องเดี๋ยวมาชมกันว่าผมจะกินอะไรวันนี้โอ้โหน่ากินทุกอย่างเลย นี่ครับสั่งยำไทยไปนะยำไทยก็จะเป็นพวก แซลมอนแล้วก็ปูอัดแล้วก็ทูน่าก็จะเสิร์ฟพร้อมเนี่ยอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวลองกินกันดู สั่งซูชิมานะครับพี่น้องดู เมนูหนึ่งแล้วนะครับ ข้าวหน้าหมูย่างผัดซอสญี่ปุ่นนะดูโอ้โหเป็นไข่ลาวา เอามาแล้ว ข้าวหน้าเนื้อครับแกงกะหรี่นี่ signature ของร้านเลยนะครับพี่น้องดู เนื้อ medium rare นะครับ ดูแกงกะหรี่ นี่อันนี้ก็น่ากินนะไข่ลาวา เดี๋ยวมาชิมกันนะพี่น้องนะ มาครับ ทีนี้เรามากิน นี่เลย เนื้อ แกงกะหรี่นะ medium rare เลย ผมไม่เคยกินเลยนะเนี่ยครั้งแรกเลยพี่น้องนะ ราดลงไปนะ นี่ กล้องมาใกล้ๆครับตากล้องดู มาครับ คำแรก อยากจะเคี้ยวไว้ให้นานๆนะครับเพราะว่า มันนุ่มมาก น้ำแกงกะหรี่แบบ เนี่ย มากินยำไทยแซลมอนดู ผักหน่อย อร่อยครับข้าวแกงกะหรี่ จานละ145 บาท ไม่แพง ไม้คำมา นี่กล้องมาดูนี่เอาแบบเต็มๆเลย โอ้โหลาวาด้วยครับพี่น้องมา ชิมทุกเมนูครับวันนี้ ครั้งแรกที่ผมมาลองกินร้านนี้เลยเนี่ย ชื่อเรียกยาก มาครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นพริกหรือเปล่าผมลองชิมดูนะ โอ้โหแต่แบบ กิน ละมุนมากเลยครับ นี่คลุกเข้าไปแบบเต็มๆเลยอร่อยอร่อยจริงๆครับ signature ของร้านเลย อ๋อมันเป็นพริกหวาน พริกหวาน นี่มามุมนี้บ้างพี่น้อง ชอบเนื้อเขามากเลยอะเขาแบบทำได้แบบมีเดียมมีเดียมแบบ นุ่มๆอ่ะ
บ๊ายบาย
เคี้ยวไว้ เคี้ยวไว้มันนุ่ม มันนุ่ม ลองมากินดูครับพี่น้องมันไม่แพงนะผมว่า อาหารระดับนี้แค่
ใครตอบ
จานละ145 บาท นะ มายำก็อร่อยนะ 119 บาทพี่น้อง มีทูน่า มีปูอัด มีแซลมอน ยำอะ ลูกเต๋า หั่นลูกเต๋า โอเคครับ อร่อย ต้องมีซ้ำรอบสองแน่เลยเนี่ย แซลมอน ดู หมด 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 น้ำกะหรี่ มาพี่น้อง โอ้ คำใหญ่ๆ โอ๊ะๆ เลย อ่ะ ยำแซลมอนทูน่า แซ่บๆ มาครับพี่น้อง โอ้โห แซลมอน พันสองคำเลยนะ โอ้ ดู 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 ซูชิ วาซาบิ ไป คำสุดท้าย วาซาบิ น้ำก็ refill แก้วละ 45 นะครับพี่น้อง เติมได้ทุกน้ำ คลิปนี้ก็เป็น vlog บรรยากาศมากินให้พี่น้องชมดูนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็กินไปด้วยเที่ยวไปด้วยก็ปะปนกันไปนะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ